วันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่กุ้งให้เบอร์โทร เอฟ ซี ทุกๆท่านหน่อยค่ะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งห้าเก้าสี่ครับ
อ่านะคะ พี่กุ้งของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พี่กุ้งมามีอะไรมาบ้างคะเนี่ยวันนี้
ก็มีตระกูลไม้ไทย อันนี้คือหน้าบริพัตร
อ่ะ
หน้าบริพัตรครับเป็นการเงาๆขึ้นอย่างเงี้ย
หน้าบริพัตรนะคะ ค่ะ
ไม้ภายในไม้ร่มหน่อย ร่มลำไรถึงร่มลำไร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
สวย
ปักชำง่ายครับ ปักชำก็ติด
ค่ะ ค่ะ
เป็นมะเดื่อ
ค่ะ
มะเดื่อชิงครับ อันนี้ก็เรียกส่วนมากเขาจะเรียกเป็นมะเดื่อมะเดื่อมาเลมาเลยครับมะเดื่อมาเล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มะเดื่อชิงมาเล
ราคาอ่าตัวเจ้านาคอันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้สามห้าครับสามต้นร้อยไม่รวมส่งนะครับ
สามร้อยห้าสิบ อ๋อสามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
สามต้นร้อย
ครับสามสามต้นร้อยไม่รวมส่ง
อุ๊ย พี่มันต้นใหญ่มากเลยนะ
ต้นใหญ่ครับ
สามสิบห้าบาท อ๋อ สามต้นร้อยนะคะ
ครับ
นี่นะคะ แล้วก็
เป็นมะเดื่อชิงมะเดื่อชิงมาเลครับต้นนี้
อ่ามาเดือชิมาเลนะคะ
ครับ
โอ้รากดีมากนะคะ นี่นะคะ ต้นละ
อันนี้อยู่สองร้อยครับ
สองร้อยนะคะ
ครับ
โอเค แล้วก็
แล้วก็มี
อันนี้คือ
ตระกูลโกศลครับ
โกศลนะคะ
อันนี้เรียกต่างต่างหูชาววัง
ต่างหูชาววังนะคะ
ครับกระถางละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับกระถางไซส์แปดนิ้วครับ
ค่ะ อันนี้ แล้วก็
อันนี้ก็โกศลเหมือนกันตัวสายสายลุงครับ
ค่ะ อืม
สีมันจะสดกว่าโกศล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น
ราคา
สองร้อยห้าสิบเท่ากันครับ
สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะ
ครับผม
แล้วก็
อันนี้ใบชะพูด่าง
ค่ะ
ชะพูด่างก็สองร้อย
สองร้อยนะคะ
ครับ
ด้านหลังชะพูด่างสวยจังเลย ชื่ออะไรคะพี่
อันนี้มันเป็น อันนี้อะไรนะแม่ อะไรช็อกโกแลต
อันนี้อะไรคะ
คือขาไก่ขาไก่ช็อกโกแลต
ขาไก่ช็อกโกแลตเรียกช็อกโกแลตสีช็อกโกแลต
ขาไก่ช็อกโกแลตอ๋อ
ครับผม
สวยจัง เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ประกายดาวพันสอง
อันนี้
อันนี้อยู่ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
นี่นะคะ พี่เขาจะมีต้นไม้แบบหลากหลายมากบ้านนี้นะคะ อ่า พี่กุ้งแนะนำเลยก็ได้นะคะ ต้นอะไร
จ้ะจ้ะ อันนี้จะ อันนี้ไปเป็นอะไรนะแม่
อันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นสมุนไพรจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
อืมสมุนไพ
ฮานุกะหนุมานสาย
เออ
ร
กายครับ
หนุมานประสานกาย
ตัวด่าง เดี๋ยวนี้ตัวด่างครับหนุมานประสานกายบ้านเราเนี่ยแหละครับแต่ตัวนี้มันเป็นด่าง
อ๋อตัวด่างตัวด่างโอเคค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็แซนโตต้นใหญ่มาก
ครับ ซันโตไซส์ใหญ่ แล้วก็มีไซส์เล็ก ไซส์เล็กอยู่ร้อยแปดสิบครับ
ไซส์ อ๋อ ไซส์เล็กอยู่ร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ
แล้วก็ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มากนะคะ
ไซส์ใหญ่นี่ไม่เราเอามาโชว์ครับถ้า
อืม เอามาโชว์เฉยๆว่า
ตัวนี้ถามว่ามันพอเลี้ยงไปแล้วมันจะอย่างนี้
ถ้าเลี้ยงหลายๆต้นจะอลังการสวยเช่นนี้
ใช่ใช่มันจะเป็นพุ่มต้นเดียว
ต้นเดียวค่ะก็แตกกอ
เนี่ยเขาแตกออกมา
อู้
ค่ะ
จริงเหรอพี่ป้อนโห
คือ
ใช่
พอเลี้ยงไปเล็กๆๆเขาจะขึ้นออกมา ขึ้นมาข้าง คือแตกข้าง
พี่กุ้งเลี้ยงยังไง
มันอยู่ใน มันอยู่ในตระกูล
ฮะ
เอาไว้ในร่มค่ะแล้วก็อย่ารดน้ำบ่อย
อโกลนีมา เพราะไม้พวกนี้ไม่ต้องการดินเยอะ
อ๋อ
เขาจะชอบ
ผสมดิน
อ๋อ
ชื้นแต่ไม่ชอบ
หนึ่งส่วนกับมะพร้าวสามส่วนครับ
ค่ะ ค่ะ
เน้นเน้นกาบมะพร้าวมากกว่า
ส่วน
ต้องการความชื้นไม่ต้องการ
อืมอืม
ปลาหมอด่าง
แฉะ
แต่ว่าก็ต้องมีดินนิดนึงเนาะ
ใช่ มีดินหนึ่งส่วนประมาณหนึ่งส่วนครับ
อ่าโอเค
เพราะเป็นใบไม้พวก
โอเค
ปลาหมอด่างแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ไม้อวบน้ำ
ค่ะ
เหงือกปลาหมอด่าง
อ๋อยังเลยค่ะ ยังมาอยู่ที่แซนโตอยู่เลยนะคะ
อ๋อมีมีเหงือกปลาหมอ ตัวนี้คือเหงือกปลาหมอด่างค้รับ
โอ
ตัวด่าง
อ่าต้นนี้นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยต้นนี้ดอกปลาหมอด่างสามสูง
ตัวนั้นอยู่สามร้อยมันสูงอยู่ครับแปดนิ้วแต่ว่าสูงประมาณเก้าสิบเซน
สูงสอง สองฟุตไปพี่สองฟุตกว่าเลยนะคะ
ใช่สองฟุตครับสองฟุตครับผม
อ่า อันนี้
ตัวนี้คือ Black Velvet
Black Velvet นะคะ
ครับ Black Velvet
นี่นะคะ Black Velvet ค่ะ
Black Velvet อยู่สองร้อย
สองร้อยนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นฝักมรกตตัวดำ
กวักดำนะคะดำ
ดำแท้ครับอันนี้เพาะจนขึ้นขึ้นช่อแล้วมีหัวแล้ว
อืมค่ะ
ตัวนี้ก็มีหัวแล้ว
ค่ะ กวักด่างกวักดำสองร้อยนะคะกวักด่างละพี่
ตัวนี้อยู่สองร้อยครับ ครับอันนี้อยู่ สองการอยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะโชคเก้าชั้นก็มาวันนี้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นตัวตัวนี้ติดชมพูแล้ว
โอ้โห ค่ะ
ไซส์สิบเอ็ดนิ้ว
ค่ะ
สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้มันเป็น dragon ตัว dragon ตัวนี้อยู่สองพันห้า
ค่ะ อันนี้สองพันห้านะคะกระถางสิบนิ้ว
ครับ สิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้วค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวติดชมพูเหมือนกันชมพูดำ
อืมอันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้อยู่พันสองครับ
พันสองนะคะ
ตัวนี้ก็พันสองเหมือนกันตัวนี้ชมพู
หนึ่งพันสองร้อยบาท
ด่างฮาร์ป
ค่ะ
อันนี้เป็น
กวัก
เงินหนาครับ
อืม อ๋อเหรอคะอ๋อ
ครับเงินหนาด่าง
เงินหนา
ครับเงินหนาด่าง พอโตๆขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะใบเขาเริ่มหด
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
อืม ตัวนี้อยู่หกร้อยครับ
หกร้อยบาทนะคะ
จ้า
เงินหนาด่างนะคะ Black Velvet ก็ราคาเท่ากันไหมคะพวกนี้
ถ้าราคาราคา Black Velvet อยู่ที่สองร้อย
สองร้อยเหมือนกันเลยนะคะ
จ้า ตัวนี้มันจะเป็น
อ่าด้านบนเลยค่ะ
ครับสตรอเบอรี่ไอซ์ครับ
สตรอเบอรี่ไอซ์ค่ะ
สตรอเบอรี่ไอซ์อยู่เท่าไหร่นะแม่
หกร้อยค่ะ
กระถางนี้หกร้อยเพราะมันมีสองช่อ
หกร้อยบาท พี่มันชมพูจังเลยอ่ะ
ครับสีชมพูครับ
ชมพูมาก ชมพูมาก
และตัวกระถางเล็กกันสี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อยนะคะโอ้อันนั้นออม
ครับ อันนั้นอำนาจแดงครับ
ออมนาคแดงเท่าไหร่นะคะพี่ ออมนาคแดง
อำนาจแดงอยู่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้ยกระถางไซส์แปดนิ้ว <laughs> โอ้โห
ครับ ใช่
ใหญ่นะพี่
มันสูงแล้วครับ แล้วสีมันจะสดด้วย
อืม
ตัวนี้เป็นประกายดาวครับ
ประกายดาวนะคะ เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ประกายดาวอยู่พันสามครับ
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ
ครับ
นี่
พวกนี้ก็เป็นตระกูล
แอนโทเรียม
คาคาเทเรียมหน้า
หน้าบัวใบ
หน้าวัวใบนะคะ
วัวใบครับ ตัวนี้เราเอามาโชว์
หน้าวัว
เดี๋ยวตัวนี้เราจะขายลูกเขาเป็นไม้เพาะเมล็ด
อ่าตัวใหญ่โชว์ ค่ะอ่า เป็นลูกเขา
ตัวนี้อยู่ที่สองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
แอนโทเรียมนะคะนี่นะคะ
แอนโทเรียม
โอเค
ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็แอนโทเรียมเหมือนกันหน้าวัว
ก็ตัวนี้ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นเขาเรียกมิกกี้เมาส์
ค่ะ มิกกี้เมาส์
ครับผม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้งค่ะ
มิกกี้เมาส์อยู่เท่าไหร่ครับ
มิกกี้เมาส์ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ
ก็
แล้วก
ข้า
็
มีตัวไหน
มข้ามไปมั่ง
ก็จะมีตัวนู้นตัวโบราณเลยเป็นหงสา
นี้ หงสา
ครับบางทีเขาจะไม่รู้ว่าเป็นเป็นวินสาหรือหงสา แต่ตัวนี้คือหงสา
ค่ะ อันนี้คือมันคืออะไรเอ่ย
หงสาแต่ด่างนิดนึงติดนิดนึง หงสาครับ
ดอกเขาเหรอคะ
หงสานะช่อเขาครับดอกเขาดอกเขาเพราะอันนี้อายุเขาเยอะอยู่แล้ว
ช่อ ดอกเขาเหรอคะ อ๋อป้อมเพิ่งรู้ว่ามันมีดอกอย่างนี้อ๋อค่ะ
เขามีดอกอยู่สามช่อแล้วขึ้นช่อมาแล้ว
ค่ะ
พร้อมที่จะตั้งแม่แล้วครับ เป็นแม่แล้ว
อืม นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลองุ่นอันนี้องุ่นองุ่นทะเลส
องุ่นทะเล
องุ่นทะเลนะคะ
หรัฐครับแต่ใบใหญ่มาก
อ๋อ
องุ่นทะเลนี่พันเท่าไหร่
ราคา
ตัวนี้อยู่พันพันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ
ครับ
ตัวนี้ โอ้โห
ตัวนี้คือ Cherry Red
อันนี้ Cherry Red ค่ะห้าร้อยห้าสิบ
Cherry Red ใหญ่
ใหญ่มากพี่เปิ้ล
ครับ ใหญ่มากกระถางสิบสองครับ แล้วเราเลี้ยงมานานแล้ว แล้วมันสีมันขึ้นสวยแล้ว
จะส่งไงพี่อย่างเงี้ย
ก็
<laughs> ส่งยังไง
เออแต่ค่า
นั่นแหละก็ต้องลงไม่รวมส่ง
ราคาเท่าไหร่นะพี่
ทั้งหมดนี้ไม่รวมค่าส่ง
อะครับ ห้าร้อยไม่รวมส่ง
ค่าค่าส่งต้องให้แม่ค้าต่างหากนะคะไม่ไม่ไหวนะคะ <laughs> ไม่
เพราะใหญ่มากก็สามสิบสองนิ้วอะครับ
ค่ะ
ไหวนะคะ
ต้องส่งตะกร้าอย่างเดียว ตะกร้าสองตะกร้าครอบกันนะ
อืม
ครอบครอบกันเอาตรงนั้น
ค่ะค่ะ เชอรี่ เชอรี่เลดนะคะ
Cherry Red ครับ
เชอรี่เรด
ฟิโลเนาะ ก็จะเป็น
อันนี้ Silver Crown ค่ะ
Silver Crown นะคะ ต้นนี้เท่าไหร่คะพี่เปิ้ ล
Silver Crown พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทนะคะ ไซส์กระถางแปดนิ้ว
มีสามใบหนึ่งหนึ่งหลอดแล้วครับ
สามใบกับหนึ่งหลอดนะคะ
ครับ Silver Crown
ด้านหลังก็จะเป็นน้องกุ้งต่างๆ ใช่ไหมคะ
อันนั้น
นั่นจะ
อัน
เป็น
เป็น
นั้นอะไรคะ
มาโยอิครับ
มาโยอินะคะ แล้วก็มาโยอิเท่าไหร่คะคุณพี่
มันจะอีกเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้
คืออะไร
ฟิโล
จำชื่อไม่ได้
อ่าตระกูลฟิโลครับ
ฟิโลเขาคือ
ฟิโลเหมือนเหมือนตัวตัวหลังแดงอะครับ
เหมือน
เขาเรียกอัสตราบาคอนเซ่อะไรนะครับ
เหมือน
ครับตระกูลนั้น
อ๋อฟิโลหลังแดง ราคาเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้อยู่สองร้อยครับ
สองร้อยนะคะ
ครับ
ไม้เขียวเนาะพี่เนาะ
ใช่
ไม้เขียวมันก็สวยเนาะ
สวยมันมันเป็นไม้ไม้ใบอะครับไม้โชว์ใบ
สวย สวยจังเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้กัสโซเนีย
กาโซเนียครับ
กัสโซเนีย
อืม เป็นไม้อะไรคะพี่เปิ้ล
ค่ะ เป็นไม้ตระกูลแบบหนวดปลาหมึกอะค่ะเป็นไม้
คล้ายๆหนวดปลาหมึก
อ๋อ
ร่ม
ครับไม้อยู่ในตระกูลหนวดปลาหมึก
กาโซเนีย
ค่ะ
อืม บ้านนี้จะมีไม้แบบ
ตัวนี้ก็จะเป็น
อันนั้นเล็บคุด
แปลกเยอะมาก
เล็บคุดขาว
อันนี้คือเล็บคุดขาวนะคะ
เล็บคุดขาวแล้วก็
อ๋อ อันนี้เล็บคุดขาวนะคะ
เล็บคุดขาวเท่าไหร่ครับแม่
เท่าไหร่คะ
เล็บคุดขาวร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ อุ้ยดอกน่ารักอะ
แปรงล้างขวดตัวนี้เป็นตัวแคะ
แปรงล้างขวดแคระค่ะ
แปรงล้างขวดอ๋อมันเหมือนแปรงล้างขวด
ครับมีหลายสีครับ แต่อันนี้มันสีชมพูครับ บ้านเราเมื่อก่อนจะเป็นพันธุ์โบราณสูงๆใหญ่ๆแต่ตัวนี้ตัวเตี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวแคะ
ค่ะ สวยมาก น่ารักดี
อันนี้เตยหอมด่าง
เตยหอมนะคะ
ค่ะแล้วขยี้เยดี้ใบดมเลยค่ะกลิ่นหอมมากหอมกว่าเตยเขียวอีกค่ะ
อืม ค่ะ อืม ขออนุญาตเทส <laughs> เตยหอม หอมทะลุแมสนะคะหอมหอมทะลุแมสเลยนะคะ
หอมเท่าไหร่แม่
นี่นะคะ
เตยหอมเท่าไหร่ครับแม่
เท่าไหร่นะคะ
เตยหอมสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้เป็นหญ้าญี่ปุ่นด่างค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะต้นละร้อย
ต้นละร้อยนะคะ แล้วก็จะอันนี้คือราง
อันนี้กาบหอยยักษ์ด่าง
กาบหอยยักษ์ด่าง อ๋อ
ตัวด่างครับ
ราคาราคาเท่าไหร่พี่
ค่ะร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ราคาดอก
โอ้ยเซียนไร้หนาม
อ๋อ
เขาจะเหมือนโป๊ยเซียนจิ๋วแต่ไม่มีหนาม
พี่เปิ้ลมีต้นไม้แปลกๆเยอะเลย พี่เปิ้ลกับพี่กุ้งแบบเลี้ยงแบบต้นไม้
โอ้ยโอ้ยเซียนไร้หนาม
แบบนี่มาก ฉีกมาก ฉีกมาก
ค่ะ
เออ
ปกติโป๊ยเซียนเราจะมีหนามแต่นี่มันไม่มีหนามเลยแล้วรูดสบายด้วยมันเหมือนโป๊ยเซียนจิ๋วอะครับแต่มันเป็นไม่มีหนามในต้น
อ๋อค่ะ ค่ะ ต้นนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อ่าสองร้อยค่ะ
สองร้อยครับ
อันนี้นะคะสองร้อยนะคะ
ครับ
นี่อันนี้กรีนชิลเอาลูกเข้ามาแม่เขาไม่ลืมหยิบแม่มากรีนชิล
อันไหนอีก นี่เหรอคะ อ๋อ อ๋อค่ะอะโล
กรีนชิลร้อยหนึ่งค่ะอะโลคาเซียมีไข่
อะโลนะคะ โอเค นะคะ นี่นะคะ หลากหลายมาก ร้านนี้นะคะ โทรหาพี่กุ้งกับพี่เปิ้ลได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไปนะคะ
ก็มีอะไรคลีโอพัสตา
ทุกทุกท่านนะคะ ร้านนี้คือไม้หลากหลายจริงๆนะคะ
อันนั้น
นี่นี่ไม้แขวนอันนี้
อะไรนะโฮย่า
โฮย่านะคะ
โฮย่าไส้หมู
โฮย่าไส้หมู อ๋อ มันมีเหมือนไส้ มันเป็นเหมือนไส้
แต่บางคนเขาเรียกเกลียว
โอเค ค่ะ
เกลียวเกลียวอะไรเกลียว
โฮย่าเกลียวอะไรสักอย่างนะคะแปลกดีพี่
เกลัก <laughs> แต่ว่าเขาเรียกไส้หมู
เนี่ยเนี่ย
นี่นะคะ
ไส้หมู
นี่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 ท่านผู้ชมนะคะ
โฮย่าไส้หมู
ให้ดูค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็มาเจอกันที่ตลาด
ขอบคุณมากพี่กุ้งมา
ตลาดนะคะ นะคะ นี่ค่ะ
<laughs>
ปิด ปิดคลิปให้นะคะ ขอบพระคุณพี่กุ้งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
ขอบพระคุณพี่เปิ้ลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
คือทั้งคืนมา
คืน
ค่ะ เจอกันที่ตลาด เอ่อ เซฟวันเปิดท้ายโซนต้นไม้
เซฟวัน ศุกร์เสาร์ค่ะ
นะคะ ศุกร์เสาร์นะคะ ส่วนมากพี่เปิ้ลกับพี่กุ้งจะมาศุกร์เสาร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่า ค่ะ วันนี้ป้อมขอบคุณมากๆทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ